สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงสี่เคล็ดลับก๋านใจ๊ชีวิตหื้อมีความสุข อยู่อย่างไรหื้อแฮปปี้ ความสุขคือสิ่งสำคัญในก๋านใจ๊ชีวิตตี้หลายคนเฝ้าต๋ามหา แต่ก็ต้องบอกเลยว่าความสุขนั้นสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ จากตั๋วของเฮาเอง แล้วเฮาควรจะใจ๊ชีวิตอย่างไรหื้อสุขใจ๋และไร้ความกังวล อยู่อย่างไรหื้อมีแต่เรื่องดีๆ เข้ามา บ่ต้องแบกรับเรื่องความเครียดและความกังวลต่างๆ ไปดูเคล็ดลับดังต่อไปนี้กั๋นครับ หนึ่ง ยอมรับความทุกข์และความสุข เริ่มต้นคุณต้องทำความเข้าใจ๋เกี่ยวกับความสุขและความทุกข์ ตี้เฮาบ่สามารถจะแยกทั้งสองอย่างนี้ออกจากกั๋นได้ เคล็ดลับความสุขในเบื้องต้นคือก๋านยอมรับทั้งความทุกข์ตี้เข้ามา และยินดีกับความสุขตี้พบเจอ เพื่อหื้อคุณเนี่ยสามารถจะฮับมือกับเรื่องตี้ทำหื้อกังวลและเครียดได้ดี สอง มองหาเรื่องตี้หื้อยิ้มในแต่ละวัน ก๋านคาดหวังกับความสุขเรื่องใหญ่ๆ ก็อาจจะดูจ๊าไปหน่อยในบางครั้ง ลองมองหาเรื่องตี้ทำหื้อคุณยิ้มและฮู้สึกมีความสุขในแต่ละวัน อาจจะเป๋นบทสนทนาดีๆ กับผู้ตี้มีประสบก๋ารณ์ หรือแนวคิดในแง่ดี ก๋านได้พบเจอกับเปื้อนใหม่ๆ หรือนัดพูดคุยกับเพื่อนเก่า ก๋านดูคลิปวิดีโอตี้ทำหื้อเฮาหัวเราะ หรือก๋านฟังเพลงเพราะๆ ก่อนไปทำงานก็จ้วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ สาม หากิจกรรมทำเพิ่มเติมความสุข ลองมองหากิจกรรมทำเพื่อเพิ่มเติมความสุขหื้อกับตั๋วเอง อาจจะเป๋นก๋านออกไปท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุด ก๋านรับประทานอาหารตี้อร่อย ก๋านได้ออกก๋ำลังก๋ายตี้นอกจากจะสุขภาพแข็งแรงแล้ว ยังได้พบกับผู้คนมากมาย ไปจ๋นเถิงก๋านถ่ายรูปตี้จะจ้วยเพิ่มมุมมองดีๆ หื้อกับคุณนั่นเองนะครับ สี่ ตัดเรื่องตี้ทำหื้อต้องปวดหัว เรื่องบ่เป๋นเรื่อง หรือเรื่องตี้บั่นทอนจิตใจ๋ ลองตัดออกไปพ่อง เพื่อหื้อคุณสามารถตี้จะมีความสุขกับสิ่งต่างๆ รอบตั๋วหื้อมากยิ่งขึ้น ก๋านเอาตั๋วเองไปจ๋มกับเรื่องร้ายๆ หรือตี้บั่นทอนก็ยิ่งทำหื้อคุณฮู้สึกแย่ และมีแต่ปัญหามากยิ่งขึ้น หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามไว้ตวยนะครับ